สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม fluk phichaya กับรายการเรื่องเล่าขนหัวลุก เรื่องเล่าขนหัวลุกในวันนี้จะมีเรื่องราวใดที่ทำให้คุณผู้ฟังขนหัวลุกบ้าง ไปสดับรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องเล่าขนหัวลุกในวันนี้มีอยู่ว่า เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ ณ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในชนบทแถวภาคอีสาน คืนหนึ่ง ในวันที่ฝนตกพรำๆ เสียงกบเขียดร้องระงมจักจั่นเลไล เขาเองได้ชวนเพื่อนของเขา เตรียมไฟฉายตะข้องและฉมวกเพื่อไปหาส่องกบส่องเขียดมาประกอบอาหาร เขาจึงได้นัดเพื่อนของเขา และพากันไปที่บริเวณเถียงนาหรือทุ่งนา เขาเองกับเพื่อนได้เดินท่ามกลางสายฝน เพื่อส่องกบส่องเขียดไปตามชายทุ่ง เมื่อเขากับเพื่อนเดินหากบหาเขียดไปเรื่อยๆนั้น เขาก็ได้กลิ่นสาบสางแปลกๆ ซึ่งเป็นกลิ่นที่จะทำให้เขานั้นรู้สึกอยากจะอาเจียน เขากับเพื่อนจึงได้ชวนกันเดินตามกลิ่นนั้นไป เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงขอบชายป่าบริเวณริมทุ่ง เขาจึงตามกลิ่นนั้นไป ซึ่งเขาเองก็ยังแปลกใจว่ากลิ่นนั้นมาจากไหน ยังไม่ทราบที่ไปที่มาได้ชัดเจน เขาจึงพาเพื่อนของเขานั้นเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ จนมาหยุด ณ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หนึ่ง กลิ่นนั้นได้ทวีความรุนแรงขึ้นจนทำให้เพื่อนเขานั้นอยากจะออกมาจากบริเวณนั้นเร็วๆ เขาเองจึงได้ตัดสินใจเดินถอยออกมา ระหว่างนั้นเขาเกิดสะดุดตอไม้ล้ม ในจังหวะที่เขากำลังจะลุกขึ้นยืนเพื่อจะเดินกลับนั้น เขาได้เงยหน้ามองไปบริเวณต้นไม้ เขาเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งลักษณะไม่ใส่เสื้อยืนอยู่บนกิ่งไม้ และผู้ชายคนนั้นได้ทำศีรษะของเขาหล่นลงมาตรงหน้าของเขา สภาพของศีรษะนั้นเต็มไปด้วยหนอนชอนไชยั้วเยี้ย เขาเองถึงกับขวัญเสีย รีบชวนเพื่อนของเขาวิ่งกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิต และเข้าบ้านคลุมโปงข่มตานอนจนถึงเช้า และหลังจากนั้นเขากับเพื่อนก็ไม่กล้าที่จะออกไปส่องกบส่องเขียดในเวลาค่ำคืนอีกเลย สำหรับเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก หากคุณผู้ชมต้องการติดตามเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก โปรดติดตามได้ทางช่องผม fluk phichaya ขอบคุณครับ